สวัสดีครับทุกคนครับ Fluke Family กลับมาแล้วฮะอ้าววันนี้เราคุยกันนะครับ Matchday ครับวันนี้เกมที่วูฟนั้นจะเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่โมลินิวส์ครับ เตะตอนตีสามในค่ำคืนวันนี้นะทุกคนครับวันนี้ชวนทุกคนมาพรีวิวเช่นเคยนะครับวันสำคัญวัน matchday นะฮะอ้าววันนี้สัญญาว่า จะไม่พูดว่ามั่นใจอ่ะลองดูดิ <laughs> ลองดูสักวันหนึ่งซิว่าวันนี้ผมจะไม่พูดว่าผมมั่นใจว่าเราจะมีสามแต้มในวันเจอวูฟอ่ะถือเคล็ดซะหน่อยเว้ยวันนี้ <laughs> นะฮะอ่ะพรีวิวภาพรวมก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะบุกไปเยือนวูฟนะฮะค่ำคืนนี้มีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างครับอย่าลืมนะฮะอ่ะอันนี้ก็ต้องพูดตรงนี้ก่อนว่า เอ่อวูฟเนี่ยมีเพียงแค่สองแต้มจากผลเสมอครับและเป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ มีเพียงแค่สองแต้มเสมอสองและแพ้สิบสองเกมจากการลงสนามสิบสี่เกมทั้งหมดนะฮะ วันนี้ผมพูดเงื่อนไขจั่วหัวกับทุกคนเอาไว้ก่อนครับก็ต้องบอกว่าจากผลการแข่งขันของเกมเมื่อคืนนะฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวเรากำลังจะได้เข้า top ห้าได้ฮะทุกคนครับ เอ่อจากผลการแข่งขันของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เรา สุดท้ายแล้วเราเข้า top ห้าไม่ได้นะครับเราเข้า top ห้าไม่ได้ก็ทำให้เต็มที่เนี่ยจากยี่สิบสองจะเป็นยี่สิบห้านะครับเราจะได้อยู่ที่หกเพราะว่าพาเลสนั้นเก็บสามแต้มได้สำเร็จจากเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราคุยแล้วก็พรีวิวภาพรวมกันนะครับว่าก่อนเกมเจอวูฟมีจุดไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ถ้าเรานับนับนิ้วกันแล้วเนี่ยนะครับกับการจะขึ้น top สอง top สาม top สี่ top ห้าหรือแม้กระทั่งว่าวันนี้จะขึ้น top หกเนี่ยนะฮะ เอ่อเกิดมาแล้วทั้งหมดเนี่ย <laughs> เรียกว่าสี่ครั้งไหมสี่ครั้งนะฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าเราจะทำได้หรือไม่นะครับรองจ่าฝูงก็ไม่ได้นะครับ top สี่ก็ไม่ได้ top ห้าก็ไม่ได้อ้าวครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สี่ครับที่เราจะขอจะทะยานขึ้นคนนี้ไม่ใช่ top ห้านะคราวนี้ขอขึ้น top หกทำได้หรือเปล่าเออนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันครับเอาฝากเอาไว้นะครับกับทริปของ Fluke Family นะครับเรากำลังจะปิดทริปแล้วนะครับผมกำลังจะปิดแล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวทำวีซ่าไม่ทันนะครับถ้าสนใจเรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญครับไปดูบอลด้วยกันนะนะครับเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแมนยูเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคม สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคมนี้นะครับจะถึงแล้วนะเดือนหน้านี่แล้วนะเดือนหน้านี่แล้วนะครับถ้าใครสนใจเรียนเชิญนะครับ add ไลน์ที่ผมขึ้นเดียว คิว อาร์ Code ด้านล่างมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยรีบหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำวีซ่าไม่ทันก็หลังนี้หน้าหมดอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะปิดทริปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกัน สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคมนะครับถ้าสนใจเรียนเชิญเลยนะครับค่าทัวร์ค่าทริป หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทผมฟลุ๊คธีรยุทธ์ชัยสรุตแล้วก็ บี ซี เจนี่พร้อมดูแลทุกท่านอยู่นะครับอ่ะช่วงนี้พักไตเติ้ลกันแป๊บหนึ่งครับ อ่ะมาคุยกันครับทุกคนครับเกมในค่ำคืนนี้นะครับที่แมนยูนั้นจะเล่นกับวูฟนะฮะเอ่อผมพาทุกคนไปฉายภาพรวมของวูฟในซีซั่นนี้กันก่อนครับต้องบอกว่าวูฟปีนี้เนี่ยวูบจริงๆครับวูบมากนะครับทั้งตัวผู้เล่นทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยเรียกว่าไม่เหมือนเดิมจาก สองสาม ปีที่ผ่านมาที่เขาฟอร์มดีเลยนะครับเรียกว่า ไม่เหลือคราบเดิมเลยล่ะว่าง่ายๆนะครับคือจริงๆแล้วไม่เพียงแค่การขายออกหรือว่าการปล่อยตัวมาเดอุสคุนย่าออกนะครับแต่ตัวผู้เล่น หน้าตาเปลี่ยนไปมากนะครับโค้ชคือร็อบเอ็ดเวิร์ดส์นะฮะ หลังสามคนก็ยังคงมีโตติอยู่นะครับ มีทาง มอสเกล่านะครับมีอักบาดูด้านหลังเป็นจอห์นสตันนะครับตรงกลางเนี่ยก็ยังเป็นคู่หูคู่เดิมนะครับจากซีซั่นที่แล้วนะครับก็คือชัวโกเมสแล้วก็อังเดรแต่ว่ารอบข้างเนี่ยแทบจะเปลี่ยนแปลงไปแทบทั้งหมดละนะครับสแตนลาเซนเออสแตนลาเซนยังอยู่นะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแต่ว่าตัวสนับสนุนเกมรุกเนี่ย ก็เปลี่ยนไปนะครับอาจยังมีบรรยากาศอยู่แหละนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าประสิทธิภาพเรื่องของเกมรุกก็ไม่ดีเกมรับก็ไม่ดีคือทุกอย่างเรียกว่าของวูฟปีนี้พังไปหมดเลยนะครับพังไปหมดเลยนะฮะ ฉายภาพมาขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหทุกทีมในลีกตอนนี้เหนือกว่าวูฟมากครับสองเกมที่วูฟเสมอคือเสมอกับสเปอร์แล้วก็เสมอกับไบรตันนะครับช่วงเดือนปลายเดือนกันยายนต่อเนื่องถึงช่วงต้นเดือนตุลาคมที่เหลือวูฟนั้นแพ้รวดครับแพ้รัวๆครับเป็นปีที่วูฟหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับพวกเขายิงได้เพียงแค่เจ็ดลูกครับทุกคนครับเจ็ดลูกจากการลงสนามสิบสี่เกมเท่านั้นนะครับ เอ่อเสียไปยี่สิบเก้าประตูครับอยู่ในกลุ่มทีมที่เสียประตูมากที่สุดคือตอนนี้เสียมากสุดเป็นเบอร์ลี่คือสามสิบนะครับแล้วก็ยี่สิบเก้าลูกพวกเขาเสียเท่าๆกับเวสต์แฮมนะฮะ ต้องบอกว่าพรีวิวมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีจุดไหนเลยนะครับที่ เอ่อจะมองว่าวูฟเนี่ยแข็งแกร่งได้ในซีซั่นนี้ครับแต่ปัญหาคือตอนนี้แมนยูก็ต้องพูดตามตรงว่าเราก็หลอนอะไรกันไปหมดแล้วนะครับเราดูภาพของยูไนเต็ดของเราในค่ำคืนนี้ครับ แมนยูเนี่ยเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยไม่แพ้มาสี่เกมติดนะครับแล้วก็เก็บได้แปดแต้มจากสิบสองเกมหลังสุดนะครับก็ถือว่าถ้าจะดูในแง่ภาพรวมอ่ะนะมันก็มันก็ดีแหละมันก็โอเคแหละนะครับแต่ปัญหาคือ มันมีเดิมพันที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยมันมีเกมที่น่าชนะได้แล้วมีเกมที่น่าจะทำได้ดีกว่านั้นอะไรแบบนี้แต่ว่าแมนยูทำไม่ได้นะครับ เอ่ออย่างในเกมล่าสุดเล่นกับเวสต์แฮมนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็ควรจะมีสามแต้มนะว่าง่ายๆนะครับก็ไปจบลงด้วยผลเสมอนะครับ เกมกับเอเวอร์ตันนะครับเกมนั้นก็กล้าแพ้นะครับ <laughs> ทั้งๆที่เอ่อเรื่องของตัวผู้เล่นมากกว่านะครับ แล้วก็ยังอีกมากมายนะครับย้อนกลับไปในวันที่เล่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างอะไรแบบนี้นะครับคือ แต้มหลุดไม้หลุดมือไปเยอะมากนะครับ อ่ะ วันนี้ถ้าเราดูเรื่องของข่าวคราวต่างๆครับทุกคนครับเช็คข่าวคราวของทีมของร็อบเอ็ดเวิร์ดส์นะฮะ หนึ่งในปัญหาของร็อบเอ็ดเวิร์ดส์ก็คืออะไรฮะก็คือว่าพวกเขาจะไม่มีชัวโกเมสที่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางตัวหลักที่เล่นคู่กับอังเดรชัวโกเมสติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าครับทุกคนครับนี่คือปัญหาของวูฟเข้าไปอีกนะครับ เอ่อมาเชมูเอ่อมูเรซี่นะครับ ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บน่องนะครับ ตัวของชองลิสเนเบเลกาดก็น่าจะถอยลงมาเล่นกับอังเดรในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นในชุดคล้ายๆเดิมนะครับชุดเดิมของทางวูฟนะครับเนี่ยแต่ว่าขาดชัวโกเมสติดโทษแบนนะนะครับนี่คือวูฟดูดิ ในขณะที่เรามองว่าของเราทีมของเรามันไม่ดีไม่ดีนะวูฟนี่หนักหนักกว่าเราเยอะมากนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูแมนยูของเราบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าคงต้องดูอาการของมาไทเดลิกนะนะครับข่าว เอ่อล่าสุดเนี่ยคาดว่าน่าจะพร้อมสำหรับเกมในค่ำคืนนี้แต่ผมไม่มั่นใจเลยบอกตามตรงนะครับผมไม่มั่นใจกับเดลิกเลยนะครับว่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับส่วนตัวของ ดาโลก็คาดว่าน่าจะผ่านความฟิตนะฮะแม้ว่าจะ มีจังหวะถูกปะทะในเกม ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเท่ากับว่าตัวเจ็บของเราเนี่ยเราจะเหลือเพียงแค่เบนจามินเชสโกกับเฮนรี่แม็กควายนะนะครับที่ยังไม่พร้อมสำหรับการที่จะ comeback กลับมาส่วนมาตูสคุนย่านะครับก็คาดว่าร่างกายก็น่าจะพร้อมมากๆแล้วนะครับอันนี้คือภาพรวมของเกมเกมนี้นะครับต้องบอกว่าแฟนๆผีเนี่ยหลอนกันหมดแล้วนะครับจะขึ้นจะขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้สักทีนะครับถ้าว่าเราดูจาก เอ่อเรียกว่าผลงานของแมนยูนะครับกับการที่จะขึ้นให้ได้แล้วเราขึ้นไม่ได้นะครับเรียกว่า ผลงานของลิเวอร์พูลเป็นไง ผลงานแมนยูเป็นงั้น <laughs> ใน matchday ที่สิบสองลิเวอร์พูลแพ้ฟอเรสต์วันนั้นแมนยูไปแพ้เอเวอร์ตันนะครับ matchday ที่สิบสามนะครับ ลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมแมนยูชนะพาเลสด้วยครับ matchday ที่สิบสี่ ลิเวอร์พูลเสมอซันเดอร์แลนด์แมนยูเสมอเวสต์แฮมครับแล้วก็ matchday ที่สิบห้านะครับนั่นก็คือ matchday นี้นะฮะ ลิเวอร์พูลเสมอกับลีดส์นะครับดูว่าแมนยูนั้นจะ ผลการแข่งขันแตกต่างกับลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะครับแหมทีมเพื่อนรักเพื่อน love กันมากเลยนะฮะ คราวนี้มาดูรายชื่อกันบ้างอ่ะผมจัดรายชื่อมาฝากทุกคนมาแชร์กับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันจัดยากครับผมยอมรับตามตรงว่าวันนี้เป็นวันจัดยากนะครับ หนึ่งคือผมเองไม่มั่นใจนะบอกตามตรงผมเองไม่มั่นใจกับ มาไตเดลิกนะฮะว่าเดลิกนั้นจะพร้อมขนาดไหนนะครับผมไม่มั่นใจ ดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่คิดว่าเดลิกจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะต้องบอกว่าก่อนว่าผมไม่มั่นใจเรื่องสภาพร่างกายใช้คำนี้ก่อนนะนะครับหลังๆเนี่ยใครมีปัญหาอาการบาดเจ็บแบบเจ็บคลุมเครือคลุมเครือแล้วเรามักจะโดนหลอกทุกทีนะครับเพราะว่า กลายเป็นว่าอยู่ดีก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับวันนี้ผมจัดแบบไม่มีเดลิกก่อนก็แล้วกันนะนะครับแต่ว่าถ้าเดลิกพร้อมมายังไงก็ต้องเดลิกลงเล่นแหละนะครับผมคิดว่า เอ่อวันนี้เราอาจจะได้เห็นเลนี่โยโรเล่นประกันหลังตัวกลางนะครับถ้าเดลิกไม่พร้อมนะครับคือเราก็มีปัญหาเรื่องของกองหลังแหละแต่ก็แอบเสียวๆตรงนี้เหมือนกันนะครับถ้าเดลิกไม่พร้อมโยโรเล่นตัวกลางแล้วก็มาสราวีเล่นตัวขวาแล้วก็ลูกชอเล่นตัวซ้ายแต่ถ้าเกิดว่าทางเดลิกพร้อมนะครับผมก็มองว่าเดลิกน่าจะออกสตาร์ทแทนโยโรแล้วก็ ผมแอบมองว่าตัวขวาเนี่ยเป็นมาสราอุยกำลังกำลัง กำลังดีอ่ะคือเดี๋ยวเขาก็จะต้องไปเล่นแอฟคอนนะนะครับดังนั้นต้องการเกมรุกวันนี้เราต้องการเกมรุกนะนะครับผมจึงมองว่ามาสราอุยอยากให้ออกสตาร์ทนะครับวิงแบ็กสองฝั่งขวาเป็นอามัดซ้ายเป็นดาโลนะครับแล้วก็ มิดฟิลด์ตัวกลางคาเซมิโร่ยืนคู่กับบรูโน่นะครับเกมรุกวันนี้ ผมมอง เมสันเมาท์ออกสตาร์ทผมมองเมสันเมาท์ออกสตาร์ทนะครับ คุณย่ากับแรงกดดันในการกลับมาเจอทีมเก่ารวมถึงสภาพร่างกายผมไม่มั่นใจกับแกเท่าไหร่ผมบอกตามตรงนะครับคือไม่มั่นใจไม่ใช่ว่ามั่นใจว่าแกไม่เก่งหรือหรืออะไรต่างๆนะนะครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจเรื่องสภาพร่างกาย กับการพักไปเบรกไปสักพักหนึ่งจากปัญหาการบาดเจ็บผมเลยมองว่า เมสันเมาท์อยู่ในสนามก็ทำได้ดีเชียวนะครับผมอยากแอบอยากเห็นเมสันเมาท์ออกสตาร์ทนะครับเล่นร่วมกันกับเอ็มบีโมแล้วก็โจชัวเซิร์ซี่นะครับอันนี้คือเรื่องของ line up นะครับที่ผมมองแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของรูปเกม อ่ะวันนี้ผมจะไม่พูดว่ามั่นใจครับทุกคนครับวันนี้ถือว่าเราดูกันไปเป็นเกมเกมนาทีต่อนาทีก็แล้วกันแล้วก็หวังว่าเราจะมีสามแต้มผมพูดแบบนี้นะ <laughs> แล้วก็ถ้าหากว่าชนะนะครับวันนี้เราจะขึ้นที่หกนะครับ ก็หวังว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้นได้ครับทุกคนครับนะฮะส่วนคืนนี้เช่นเคยครับผมจะทำไลฟ์นะฮะตีสามเราเจอกันครับแมนยูเจอกับวูฟนะครับใครตื่นมาดูเกมนี้เราก็ลุยไปด้วยกันก็แล้วกันนะครับทางช่องของ Fluke Fam นะครับอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาคุยกันในคลิปคลิปนี้มองยังไงบ้างเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้มาเก็บตกผลงานของทีมกันนะครับบ๊ายบายครับ